หนูคิดว่าประสบการณ์ที่ได้จากการแลกเปลี่ยนจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครลืมได้ค่ะ
And their amazing team for providing opportunities like this. Excited and feels like my childhood dream has finally come true from BeWise.
ขอบคุณกับ BeWise จริง ๆ เลยนะคะ เป็นแบบโอกาสที่แบบจะเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ
เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆ อยากให้ลองไปสักครั้งหนึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
เราว่ามันคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าการไปต่างประเทศเนี่ยมันได้ประสบการณ์แบบเยอะมาก
ค่อนข้างที่จะคุ้มมาเพราะได้เรียนด้วยแล้วก็ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ด้วยไงครับ
ก็เลยเลือกมาที่นี่เลยค่ะ
BeWise ครับ เป็นสถาบันที่ professional มาก ๆ เลยครับ ให้ความสบายใจให้กับทั้งผู้ปกครอง
ดูมีความน่าเชื่อถือมาก ๆ ครับ ที่ friendly มาก ๆ แล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ก็คือดูแลทุก step เลยตั้งแต่การยื่นวีซ่า ยื่นเอกสาร แล้วก็แนะนำรายละเอียดโครงการ
พี่ๆเขาช่วยเหลือตลอด
ทักไปพูดคุยโดยตรงกับทางโครงการได้ตลอดเลยค่ะ
ทีมงานดูแลดีมาก หนูไม่ต้องจัดการอะไรก็คือพี่เขาเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
ดูแลทั่วถึงให้ลองมาแล้วจะติดใจ
ไม่น่าจะผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่ายังไงก็ได้ประสบการณ์อยู่แล้วเนาะ
มันเป็นประสบการณ์อะไรที่เปลี่ยนชีวิตเรามาก ๆ เลยนะครับ
BeWise have offered this opportunity for us to challenge ourselves, to grow into a better person, and allow us to become a global citizen.
ให้โอกาสเยาวชนอย่างพวกผมได้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต
skill ที่หนูจะได้ใช้แบบทั้งชีวิตเลยอะค่ะ
Dream big, work hard, and stay curious. BeWise opens doors, but it's up to you to walk through them.
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ
อยากไปแลกเปลี่ยนอยากไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
การที่เราได้ไปต่างประเทศได้ไปเปิดประสบการณ์มากมายค่ะ
ได้ความรู้แล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ ๆ ที่อาจจะไม่มีในประเทศเราค่ะ
ก็คาดหวังทักษะภาษาที่เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ทักษะชีวิตที่ได้ใช้ชีวิตคนเดียว แล้วก็มิตรภาพจากเพื่อนๆในทริปด้วยค่ะ
อยากฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนที่นู่น แล้วก็จะดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็จะกลับมาเล่าเรื่องที่นู่นให้ฟังค่ะ
เชื่อมั่นในตัวเราว่าเออเราทำได้นะ เราอุตส่าห์สอบทำได้อะ
ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาแลกเปลี่ยนกับ BeWise นะครับ
เหมือนเรากล้าที่จะพูดมากขึ้นนะคะได้ฝึกฝนวิธีกับชีวิตด้วยตัวเอง
เรามารู้จักวัฒนธรรมใหม่ๆ มาเจอประเทศใหม่ๆ แล้วเราก็ได้รู้จักคนใหม่ๆ
ช่วยให้เราได้แบบ complete ความฝันตรงนี้ ดีมากๆเลยที่ได้รับจากโปรแกรมนี้นะคะ